ฉลองโปรโมชั่นครบรอบ 11 ปีนะคะ นาน 11 วันจองเพียง 1,111 บาท รับไปเลยส่วนลดสูงสุดถึง 30,000 บาทพี่จ๋า สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านอยู่กับน้องบริบัวบุรใบอีกแล้วนะคะ ก็เอาโปรดีๆมาฝากนะ ใครที่ถามหาโปรกันหนูนะ จัดได้เลย 11 วันนะคะ เริ่มต้นนะคะ วันนี้นะคะ วันแรก วันที่ 20 นะจ๊ะพี่จ๋ามีนาคมนะคะ 2568 นะจ๊ะ สิ้นสุดประมาณ 31 มีนาคม 2568 คุณพี่คะเห็นแล้วรีบจับรีบจองกันได้เลยนะคะ อยู่กับเต็นท์รถมือ2 ACC Motor สระแก้วมีแต่โปรดีๆนะคะ ฝากอีกหนึ่งสาขาสาขาน้องใหม่ปราจีนบุรีอ่ะเดี๋ยวมาดูรถคันนี้กันเลยนะ 1.9S ปี 2021 หน้าเขี้ยวใหญ่แบบนี้นะคะ ห้องเครื่องแต่งซิ่งมาเรียบร้อยนะคะ ท่ออินเตอร์กองปัวกองเปลือยพนักกองเปลือยอุด EGR ฝาครอบเครื่องโล่งๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยนท่อมาทั้งเส้น remap มาให้ด้วย ราคาหน้าร้านนะคะ ของคันนี้ที่ 439,000 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์งวด 7,600 บาท จะส่งลงล้อแม็กแต่งให้แล้ว 1 ชุดพี่จ๋ารถสีบรอนซ์เงิน ตัว S ฟังก์ชันไม่ได้มากมายได้เรื่องราคาถูกแล้วกัน คันนี้มีวัด boost มาให้ 1 ตัวนะ ฟังก์ชันวิทยุเกียร์ธรรมดาพี่จ๋าแอร์แบ็ก2ลูกนะ ไม่30,000กิโลนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าด้านหลังเบาะหนังเป็นตัว cab แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนิ่มแบบนี้เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมแน่นอนกระจกมองข้างปรับข้างระบบไฟฟ้าคุณพี่ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อสักนิดนึงเอาแบบหวานๆยั่วๆ เอออะ หวานๆยั่วๆนะคะ พอหอมปากหอมคอพี่จ๋าใครที่สนใจนะคะ ชอบรถ remap แต่งซิ่งนะคะ แล้วเป็นอีซูซูอีกด้วยนะคะ พี่จ๋าหล่อเท่ไม่เหมือนใครลิงก์ไลน์เบอร์โทรเบอร์ปักหมุดให้แล้วด้านล่างทักมาโทรมารับรถแน่นอนแก้ว